เก่งกาจคุยโชว์และโฮโลเฮลตี้ผู้คนสมัยนี้มันสังคมก้มหน้าเล่นเฟซทั้งวันมันเสียสายตาพิการขึ้นมาทรมานชีวิต
สวัสดีครับพบกับรายการ เก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเดือนตุลาครับนะฮะกำลังจะเข้าฤดูหนาว นะฮะ ปลายฤดูฝนครับประเด็นก็คือว่า ระบบย่อยเนี่ยมันจะอ่อนแอครับกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์เข้าไปนะครับ สามวันเจ็ดวันกว่าจะย่อยครับมันก็จะเน่าเหม็นอยู่ในท้องครับฉะนั้น เราจะทำยังไงล่ะครับผมก็เลยจะเสนอแนะนำ กินอาหารผักหรือกินเจนี่นะครับ จะช่วยทำให้ล้างร่างกายให้มัน สกปรกให้มันสะอาดครับแต่นี่เราไม่รู้ว่าธาตุเจ้าเรือนเราเป็นยังไงครับมันมีวิธีการครับ ลักษณะนรรักษ์หรือโง่เฮงเนี่ยนะฮะ ถ้าลักษณะธาตุดินนะครับเป็นเจ้าเรือนนะครับ รูปร่างและบุคลิกจะสูงใหญ่ครับ แล้วค่อนข้าง ผิวคล้ำนะครับ แต่ว่าผมมันจะดกดำครับนะฮะ คนเกิดเดือนสิบเอ็ด สิบสองเดือนอ้ายนะครับ หรือเดือนตุลาคมนี่แหละครับพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะครับหรือว่าคนเกิดปีจอปีหมานะครับแล้วปีฉลูปีวัวคนเกิดราศีมังกรราศีพฤษภราศีกัน เป็นราศีธาตุดินครับ คนเกิดวันจันทร์ธาตุดินวันพฤหัสก็ธาตุดินนะครับ จุดอ่อนของ สุขภาพของคนธาตุดินนะครับ คือกระเพาะอาหารครับระบบขับถ่ายโรคที่เป็นบ่อยนะครับ โรคท้องผูกครับ โรคความดันต่ำไขมันอุดตันนะครับหินปูนเกาะกระดูก ปวดตามข้อ เป็นโรคหัวใจครับแล้วก็โรคไตและโรคมะเร็งลำไส้ครับ ฉะนั้น เลิกกินเนื้อสัตว์สักหนึ่งเดือนนะครับแล้วท่านจะ ร่างกายแข็งแรงตลอดปี วันนี้ขอเสนอ อาหารเจนะครับคือต้มยำเห็ดเจครับตามผมไปครับ ครับเดือนตุลาคมเราก็ต้องกินพวกนี้นะครับกินพวกเจนะฮะวันนี้จะสูตรอะไรฮะ ต้มยำเห็ดเจครับนะฮะเครื่องต้มยำก็เนี่ยตามปกติแล้วครับเนี่ย ข่า ใส่ลงไปตะไคร้ พริกแดง ใบมะกรูดนะไหม เครื่องต้มยำครับนะฮะเนี่ยมันต้องนี้พวกเนี้ยนะ อ่านี่ มะเขือ มะเขือเทศ ครับตอนนี้เราก็ปิดฝาซะหน่อยนะครับให้มันเดือดแล้วก็จะได้เอาเห็ดใส่เพราะเห็ดเนี่ยมันสุกเร็วครับนะก็พอมันจะเดือดปั๊บเราก็จะเติมเข้าไป ครับโอ้โหน้ำเดือดแล้วครับต้มยำได้ที่เดือดแล้วครับเราก็ เตรียมใส่แล้วครับตอนนี้ก็นี่แล้วครับเห็ดแล้วครับนะ ครับนี่เราใส่เห็ดแล้วต้องเนี่ยใส่เห็ดทั้งหมดปั๊บเนี่ยเอาละ ก็ใส่นี่เลยครับนี่อะไรครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับเนี่ยใส่ไป แล้วดูเจนี่ทั้งเดือนเลยครับคุณใช้ได้เลยนะ เจนะครับเนี่ยมีสัญลักษณ์ รับรองคุณภาพนะครับเจแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเดือนแล้วก็เติมเลยครับเนี่ยนี่นี่นี่ เติมมะนาวครับมะนาวรสเปรี้ยวครับต้มยำไม่ต้องมีรสเปรี้ยวนะครับนะ พวกนี้เจหมดเลยครับไม่มีของคาวเลยนะครับนะครับตอนนี้ก็ สุดท้ายครับผักชี ฝรั่งครับ ตอนนี้ไปนะว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วครับอย่าลืมครับตักไอ้เมือกออกนะครับเนี่ยนี่นี่นี่ ต้มยำนี่นะครับต้องกินร้อนๆนะครับมาอย่างนี้ขึ้นจากเตาแล้วครับ สดแล้วครับเหงื่อมันออกมันดีมากครับนะเดี๋ยวลองชิมที่ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ล้ำลอยซับเลยจริงครับ ขอบคุณครับผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวนะครับ ที่สนับสนุนรายการดีๆนะครับ ดูรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้ถ้าถูกใจชอบใจอยากจะให้กำลังใจอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี